อย่างแรกที่ต้องเข้าใจคือทีมเฟเยนูร์ดของอาร์เน่สล็อตเนี่ยเป็นทีมที่ใช้พลังงานมาก ซึ่งผมก็หลังจากที่ดูแท็กติกของเขาเนี่ย อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่สามารถแบบยกทั้งหมดไปไว้ที่ลิเวอร์พูลได้ เข้าใจไหมนะไม่สามารถยกแบบคือก๊อปปี้การเล่นแบบเฟเยนูร์ดไปได้แม่งต้องมีการปรับนะครับ เพราะมันใช้พลังงานเยอะมากนะครับบวกกับตัวผู้เล่นบางส่วนก็อาจจะยังไม่ได้เหมือนกันคุณสมบัติผู้เล่นไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่ผมว่าหลักๆเนี่ยพออ่านแล้วก็เข้าใจแล้ว พอเราศึกษาเราก็เข้าใจแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเขาถึงเลือกสล็อตด้วยเหตุผลที่ว่าเฮ้ยสไตล์การเล่นอาจจะใกล้เคียงกับคล็อปไม่ได้บอกว่าเหมือนนะแต่ใกล้เคียงนะครับอย่างแรกที่ต้องเข้าใจคือใช้พลังงานสูงมากนะครับใช้พลังงานสูงมาก ดูรูปนี้ก่อนนี่คือฤดูกาลที่แล้วไม่ใช่ฤดูกาลนี้นะทีมของอาร์เน่สล็อตเนี่ยนะครับมีการใช้การดวลกันด้วยความเร็ว sprint มากที่สุดในลีกดัชนะครับแม้ว่าฤดูกาลนี้จะไม่ได้ sprint เท่ากับฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่เฟเยนูร์ดก็ยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ pressing คู่ต่อสู้เยอะที่สุดในเอเดวิซีนะครับ sprint คือ speed อะวิ่งใส่อะ sprint ใส่เข้าใจคำว่า sprint ไหม sprint ก็คือวิ่งเต็มกำลังนะครับตัวเลขเนี่ยเป็นที่ 1 ในเอเดวิลิซีนะครับเครดิต ESPN นะครับ by logo isoon ใช่ไหมที่ 2 เป็นโวเลนดัมนะครับที่ 3 เป็นทีเลนวีนที่ 4 คือทเวนเต้แล้วก็ที่ 5 PSV Eindhoven นะครับอันนี้สำคัญนะครับพูดง่ายๆผมว่าก็ไม่ต่างกับครอปยุคแรกนะครับครอปยุค2เนี่ยครอปยุคแรกนี่แม่งบอลบ้าพลังจริงนะซึ่งถามว่าตอนนี้ก็ยังมีไหมมีแต่ไม่ได้ใช้ทุกนัดนะครับแต่ครอปยุค2มันจะดูแบบมันจะดูดึงมันจะดูไม่ได้วิ่งเยอะขนาดนั้นอ่ะมันยังมีเร่งมีผ่อนใช่ไหมนะแต่บอลเฟเยนูร์ดเนี่ยบ้าพลังนะครับเหมือนครอปยุคแรกเลยนี่คือสไตล์ของอาร์เน่สล็อตนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแท็กติกของอาร์เน่สล็อตในการที่เขาทำเฟเยนูร์ดก็คือ 4-2-3-1 นะครับซึ่งช่วงสไตล์ของสล็อตเนี่ยจากที่เขาทำเฟเยนูร์ดมานะครับช่วงแรกเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเขาจะมีการ rotation สม่ำเสมอนะครับเขาจะ rotation สม่ำเสมอ แต่พอเข้าถึงช่วงสำคัญของฤดูกาลนะครับช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเขาจะยึดขุมกำลัง 11 ผู้เล่นตัวจริงที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามต่อเนื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับพูดง่ายๆว่าพอช่วงที่มันต้องเร่งเครื่องเขาก็จะไม่ค่อย rotation แล้วนะครับเพราะว่ามันถึงช่วงต้องเร่งทำแต้มอันนี้คือวิธีการบริหารทีมของเขานะครับซึ่งอย่างที่บอกฟังไว้แต่ลีกดัชกับพรีเมียร์ลีกมันต่างกันถูกไหมมันไม่มีทางที่จะยกเป๊ะๆนะครับไม่มีทางที่จะยกแบบวิธีการเล่นแบบเฟเยนูร์ดเป๊ะๆมาได้นะครับเขาต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับเช่นแบบเนี่ยคุณ rotation ช่วงแรกช่วงหลังไม่ rotation เนี่ยมาเล่นพรีเมียร์ลีกก็ตายแล้วใช่ไหมถูกปะในลีกดัชมีแค่ KNVB ครับมี เอเดวิลิซี่นะครับจบแล้วแล้วก็มีฟุตบอลยุโรปใช่ไหมพรีเมียร์ลีกอ่ะแม่งมีลีกครับด้วยมีอะไรด้วยนะครับเต็มไปหมดบวกกับการเล่นที่มันเข้มข้นกว่ามันหนักหน่วงกว่านะมันอาจจะต้องปรับกลยุทธ์หน่อยในการทำทีมก็นี่คือ 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดของเฟเยนูร์ดนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับก็กองหน้าเป็นซานติโกกิมิเนสปีกขวามินเตเนี่ยนะครับยืมมาจากนิวคาสเซิลนะคิดว่านิวคาสเซิลจะเอากลับนะเพราะว่านิวคาสเซิลปล่อยมิเกลอัลมิรอนไปแล้วนะครับที่เหลือก็นี่น้องชายทิมเบอร์นะครับก็นี่คือผู้เล่นของเฟเยนูร์ดนะครับนี่คือผู้เล่นของเฟเยนูร์ด11 ผู้เล่นตัวจริงใน อุดมคติของอาร์เน่ สล็อตนะครับเฟนูดเนี่ยเวลา build up นะครับ build up play เนี่ยจะขึ้นบอล2รูปแบบนะครับก็คือ 2-3 กับ 3-3 นะครับในรูปเนี่ยคือ 2-3 ก็คือคู่เซนเตอร์2ใช่ไหมแล้วก็แบ็ก2ข้างหุบเข้ามานะครับกับกองกลางอีกคนนึงก็เป็น3นะครับเพราะว่า 2-3 เนี่ยก็คือคู่เซนเตอร์2แบ็กอีก2แล้วก็กองกลางตัวต่ำนะครับซึ่งเป็นตัวสำคัญมากในเฟนูดนะครับคือแมตต์เวฟเฟอร์จะคอย drop ต่ำลงมานะครับรับบอลระหว่างคู่เซนเตอร์นะครับแบ็กสองข้างก็คือควีลินชี่ฮาร์ดมันกับลูชาเลกรีทุยด้านะครับจะขยับตัวขึ้นไปซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในรูปนี้มันหุบเข้ามาคู่ใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยควีลินชี่ฮาร์ดมันแบ็กซ้ายเนี่ยจะถ่างออกด้านกว้างนะครับในขณะที่กรีทุยด้าจะเคลื่อนที่อย่างอิสระมากนะครับสามารถหุบเข้าในเป็น invert full back ก็ได้หรือจะถ่างออกริมเส้นก็ได้แล้วแต่นะครับเขาจะเลือกเล่นคุณไหมนะครับคุณไหมแบ็กซ้ายเนี่ยเติมริมเส้นส่วนแบ็กขวาเนี่ยสามารถอิสระเลือกจะ invert ก็ได้เลือกจะอะไรก็ได้นะครับคุณไหมกีทุยด้าเนี่ยจะเล่นบทบาทเดียวกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเลยนะครับโดยที่กีทุยด้าจะมีอิสระในการเข้าไปเล่นในแดนกลางนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือกีทุยด้าเนี่ยจะสลับหมุนเวียนกับกองกลางนะครับเนื่องจากเขามีเทคนิคการเล่นกองกลางตัวกลางที่ยอดเยี่ยมก็คือกีทุยด้าเนี่ยเวลาหุบเข้ามากลางสามารถสลับกับมิดฟิลด์ตัวกลางได้ด้วยนะครับสามารถสลับกับมิดฟิลด์ตัวกลางได้ด้วยนะครับไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้นะครับส่วนควีลินชี่ฮาร์ดมันนะครับก็ค่อนข้างจะตรงข้ามกับกีทุยด้านะครับโดยฮาร์ดมันเนี่ยจะเน้นอยู่ริมเส้นจะคอย overlap และ underlap support ปีกซ้ายนะครับซึ่งสิ่งนี้จะเหมือนแอนดรูโรเบอร์สันของลิเวอร์พูลนะครับอย่างที่บอกเห็นไหมมันเหมือนเลยนะวิธีการเล่นน่ะแบ็คขวา invert ได้นะครับมีอิสระแทบจะเป็น playmaker เลยส่วนแบ็คซ้ายเน้นขึ้นริมเส้นนะครับแต่ว่าหลักสำคัญในการ build up play ของเฟนูดเนี่ยจะเน้นขึ้นบอลไปตรงกลางก่อนแล้วค่อยกระจายไปริมเส้นอธิบายง่ายๆนะครับเวลาจ่ายบอลเนี่ยนะครับตัวออกบอลจะมีอยู่2ตัวคือกองหลังเป็น ball playing defender ก็คือไอ้เดวิดฮังโก้นะครับเมื่อก่อนอยู่ฟีออแม่งไม่ได้เล่นเลยนะครับเป็นตัวออกบอลวางบอลยาวออกริมเส้นนะครับหรือไม่ก็จ่ายขึ้นมาให้แมตต์เวเฟอร์ที่เป็นตัว drop ลงมารับบอลหรือกีทุยด้าเนี่ยเป็นตัวจ่ายออกริมเส้นนะครับให้ปีกหรือแบ็คที่เติมขึ้นไปอันนี้คือหัวใจในการขึ้นบอลเลยนะครับของเฟนูดสำคัญที่สุดคือแมตต์เวเฟอร์ซึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกมันเป็นตัวที่มีคุณสมบัติสำคัญมากสำหรับเฟนูดนะครับไอเดียของสล็อตที่เฟนูดนะครับคือการใช้ปีกดึงตัวผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับเพื่อที่จะสร้างช่องว่างตรงกลางพูดง่ายๆคือสมมุติเวลาบอลออกจากฮังโก้หรือเวเฟอร์ไปด้านข้างแล้วเนี่ยนะครับปีกพวกนี้จะทำหน้าที่ดึงตัวผู้เล่นให้มันออกมาจากกรอบเขตโทษมันช่วยกันซ้อนหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้ววิธีการเข้าทำส่วนใหญ่ก็คือจะจ่ายนะครับ cut back เข้ามาให้กองกลางที่สอดเข้ามาหรือกองหน้าเนี่ยจัดการนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาวินสเตรงใช่ไหมที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสอดเข้าไปหรือไม่ก็เป็นกองหน้าอย่างซานติเอโกคิมิเนสนะครับโดยที่ปีกสองข้างเนี่ยอาร์เน่สล็อตจะให้อิสระเต็มที่เลยคือเลือกเลยว่าจะเล่นแบบไหนนะครับจะไม่ได้มีเขาเรียกว่ามี formation ตายตัวนะครับว่าเฮ้ยคุณจะต้องติดเส้นนะหรือคุณจะต้องอะไรแบบนี้นะครับปีกสองข้างเนี่ยเขาให้อิสระเต็มที่นะครับทั้งมินเตทั้ง อีกาไพซาลนะครับเขาบอกว่าเนื่องจาก2คนนี้เป็นตัวสร้างโอกาสที่เป็นตัวสร้างโอกาสหลักเลยนะครับปีกนะไม่ว่าจะจ่ายหรือจะยิงประตูเองให้กับเฟเยนูร์ดนะให้อิสระแต่มีถามว่ามันเฮ้ยดูแย่บอกว่าวะนะครับมึงไม่มีแท็กติกมึงปล่อยนักเตะเล่นเองมันไม่ได้แย่นะครับนะมันไม่ได้แย่เพราะว่าหลายๆทีมอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคาร์โลอันเชลอตติของเรอัลมาดริดอ่ะนะครับเขาก็ให้นักเตะในแดนหน้าอย่างพวกวินิซิอุสพวกเนี้ยนะครับโรดิโก้เนี่ยให้อิสระในการเล่นเต็มที่เหมือนกันนะครับอันเช่เพิ่งออกมาพูดเองมั้งว่าโค้ชสมัยใหม่มันชอบจำกัดอิสระนักเตะเกินไปนะครับมันทำให้นักเตะคือเหมือนกับเอาอะไรไปยัดใส่หัวนักเตะเกินไปอ่ะนะครับทำให้นักเตะไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่นะครับก็เลยอันเชลอตติจะให้ผู้เล่นตัวรุกที่มีศักยภาพสูงมีเทคนิคสูงๆเนี่ยเล่นได้ตามใจตัวเองเลยนะครับแต่ว่าอ่ะตรงอื่นก็ต้องล็อก formation ไว้ใช่ไหมล็อกหน้าที่ไว้ล็อก structure ไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งสล็อตเหมือนกันปีกเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากนะครับในการทำเกมรุกของสล็อตนะครับพูดง่ายๆคือถ้าปีกดีเนี่ยมันจะดึงตัวประกบได้แล้วกองกลางก็จะสอดเข้าไปทำประตูได้คาวินสเตงจะช่วยทำประตูได้หรือซานติโกคิมิเนสก็จะมีช่องว่างในการทำประตูนะครับอันนี้คือจุดสำคัญที่ผมว่าอาจจะไม่สามารถเอามาใช้ในพรีเมียร์ลีกได้นะครับหรือถ้าใช้ได้ก็จะเจ๋งมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำเกมรุกเนี่ยสล็อตจะปรับ formation นะครับระหว่างเกมคือปกติยืน 4-2-3-1 ใช่ไหมเขาจะปรับกลายเป็น 2-3-4-1 นะครับเวลาเซตเกมรุกเหมือนในรูปเห็นไหม 2-3-4-1 นะครับ 2 1 2 3 4 1 เพราะอะไรนะครับเวลาขึ้นเกมรุกเนี่ยเห็นแล้วแม่งนึกถึงใครรู้ไหมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วจะเฉลยนะครับเวลาเซตเกมรุกเป็น 2-3-4-1 เนี่ยนะครับควีนเทนทิมเบอร์นะครับพี่หรือน้องจูเลียนทิมเบอร์ไม่รู้อ่ะจะขยับขึ้นมาเป็นเบอร์ 10 นะครับคนที่2นะครับข้างๆคาวินสเตรงนะครับแล้วก็2คนนี้นะครับจะเป็นตัวที่มีอิสระในการเล่นเหมือนกันนะครับเวลาทำเกมรุกนะคือสเตรงเนี่ยจะมีอิสระมากกว่าในการวิ่งทางมาด้านข้างหรือว่าพุ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษเพื่อสร้างสรรค์โอกาสทำประตูหรือว่า assist หรือไม่ก็ยิงเองนะครับดูเห็นไหมมันเหมือนอะไรนะครับมันเหมือนทีมไหนที่ใช้เบอร์ 10 คู่นะครับเวลาขึ้นเกมนะครับ 4-2-3-1 แต่เวลาทำเกมรุกเนี่ยไอ้มิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยนะครับตัวหนึ่งถอยลงมา drop รับบอลอีกตัวหนึ่งอ่ะขึ้นไปสูงเท่ามิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็ overload อย่างเงี้ยแบ็คเติมริมเส้นอีกตัวหนึ่ง invert ใช่ไหมปีกอิสระการเล่นเต็มที่เหมือนใครครับเหมือนเอริกเทนฮากเลย <laughs> ถูกไหมแท็กติกที่แม่งโอ้โหขย่มคู่ต่อสู้ในฮอลแลนด์เนี่ยอย่างนี้เลยที่เทนฮากพยายามทำกับแมนยูทิ้งคาเซมิโร่เหลือตัวรับตัวเดียวไงใช่เปล่าใช่ไหมนะครับทิ้งคาเซมิโร่ตัวรับตัวเดียวอ่ะนะครับซึ่งผมว่ามันต้องปราบพรีเมียร์ลีกคุณไม่สามารถโอ้โหโหลดขนาดนี้ได้อ่ะ นะครับใช้เบอร์ 10 คู่ขึ้นไปอ่ะเต็มสูบอ่ะนะครับใช้ทิมเบอร์สเตรงอย่างเงี้ย มันเป็นสูตรของเขานะครับใช่เลยใช่ไหมซึ่ง พอดูให้เฟนูดใช้วิธีนี้ก็เป็นแชมป์เป็นรองแชมป์ปีนี้ได้แชมป์ KNVB ครับทำให้รู้เลยว่าเอ้ยระดับคู่ต่อสู้ในฮอลแลนด์ทีมถ้าทีมใหญ่เจอทีมเล็กนะมึงขย่มได้เต็มสูบนะครับ2-3-4-1เนี่ยมึงขย่มได้เต็มสูบเลยนะครับนี่คือใช่เลยนะครับจุดเด่นหรือเอกลักษณ์สไตล์ฟุตบอลของสล็อตคือการครองบอลเล่นเกมรุกแบบ high tempo นะครับแต่ว่าเวลาไม่ได้ครองบอลนั้นมีความสำคัญยิ่งกว่าการครองบอลซะอีกนะครับสไตล์การเล่นเวลาไม่ได้ครองบอลของเขามีพื้นฐานจากการ pressing คู่ต่อสู้การ pressing สูงนะครับแล้วก็ค่อยเล่นเกมรับเป็นกลุ่มนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานของสล็อตนะครับก็คือการ pressing สูงเวลาไม่ได้บอลเกมรุกว่าสำคัญแล้วนะครับแต่ว่าเกมรับสำคัญกว่าคือการ pressing สูงนะครับการ pressing แดนบนเนี่ยมีความสำคัญมากที่สุดในแท็กติกของสล็อตเลยนะครับเฟนูดมีสถิติเป็นอันดับ2ในลีกนะครับด้านการทำ high turnover high turnover คืออะไรก็คือการแย่งบอลคืนตั้งแต่อยู่แดนบนนะครับพูดง่ายๆคือในลีกดัตช์เนี่ยเฟนูดเนี่ยเป็นทีมที่ทำการแย่งบอลคืนจากแดนบนเนี่ยได้สูงสุดเป็นอันดับ2ในลีกนะครับแต่ว่าอันดับ1คือ PSV นะในการ pressing เอาบอลคืนจากคู่ต่อสู้แต่ทีเด็ดของเฟนูดคือแม้การทำ high turnover นะครับหรือการแย่งบอลคืนมาหรือ counter press นี่แหละจะเป็นอันดับ2ในลีกนะครับแต่การเวลาทำ high turnover เสร็จแล้วเนี่ยต่อด้วยการเอาบอลไปยิงประตูเนี่ยเฟนูดคืออันดับ1ในลีกนะไม่ใช่ PSV เข้าใจไหมการแย่งบอลคืนมาในแดนบนเนี่ยสถิติเป็นอันดับ2แต่แย่งเสร็จแล้วแล้วสามารถเอาบอลไปยิงประตูได้คืออันดับ1แปลว่าจำนวนการแย่งไม่อาจจะน้อยกว่าแต่ประสิทธิภาพเนี่ยคืออันดับ1เลยนะครับสำหรับเฟนูดเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากคือการแย่งบอลนะครับการ pressing สูงนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับหนึ่งในประตูของเฟนูดในเกมกับอาแจกนะครับสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการ pressing ของเฟนูดเนี่ยมันมักจะเริ่มที่กองหน้าหรือปีกคนใดคนหนึ่งในบางครั้งนะครับแล้วก็คาวินสเตงก็อาจจะเป็นตัวเริ่ม pressing ได้เหมือนกันแต่ให้สังเกตว่าปีกเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดในระบบ pressing นะครับของอาร์เน่สล็อตนะครับเห็นไหมดูปีกขวานะ ไล่แล้วก็มีตัวซ้อนนะครับทิมเบอร์ซ้อนจ่ายออกแบ็ก ตัดเข้ามาแล้วก็ขึ้นมายิงให้ดูปีกนะครับปีกเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการ pressing เห็นไหม ปีกจะทำงานหนักมาก เนี่ยคือ high turnover ที่จบด้วยการยิงประตู อย่างที่บอกคือปีกขึ้นมิดฟิลด์ตัวรุกขึ้นใช่ไหมอย่างใน play เนี้ยไอ้ปีกขวามินเตเข้าไปแย่งก่อนนะครับแล้วเบอร์10คู่ก็คือคาวินสเต็งกับควินเตนทิมเบอร์เนี่ยเติมขึ้นมาพอไอ้มินเตเข้าไปปุ๊บอาแจกเสียบอลปุ๊บไอ้ทิมเบอร์มันแย่งกลับไปได้แล้วก็จ่ายออกด้านข้างนะครับจ่ายออกแบ็คตบกลับเข้ามาแล้วก็ยิงประตูนะครับเขาบอกว่าถ้าสังเกตจะเห็นว่าในระบบของสล็อตเนี่ยปีกเนี่ยทำงานหนักมากในการ pressing นะครับเรียกว่าวิธีการเล่นแบบ OOP Play นะครับเป็นวิธีการเล่นของสล็อตนะครับยานคูบ้ามินเตปีกขวาแล้วก็บาสเนียคูปแบ็คขวาเนี่ยจะพยายามแย่งบอลกลับมาโดยที่มินเตจะวิ่งเข้าไปบีบนะครับแล้วก็เนียคูปก็จะเติมเข้ามาไอเกมนี้เขาไม่ได้ใช้กีซูด้านะครับเขาใช้เนียคูปนะครับพอ มินเตบีบได้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุก ก็รอรับบอลจากทิมเบอร์ข้างแล้วก็เปิดกลับเข้ามานะครับทำให้ได้ประตู อันนี้เป็นตัวอย่างแรก อีกตัวอย่างหนึ่งเกมที่เสมอกับ PSV Eindhoven 2-2 นะครับ คนที่บีบก็คือปีกขวาเหมือนเดิม คือยานคูบ้ามินเตนะครับนักเตะทีมชาติแกมเบีย ที่เข้าไปบีบโอลิวิเย่บอสกันยี่นะครับโดยไม่ทันตั้งตัว แล้วก็แย่งบอลไปทำประตู ถ้าเราสังเกตนะเราจะเห็นว่าระบบของสล็อตเนี่ยมิดฟิลด์มันต้องขึ้นมาช่วยเสมอนะครับมิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เวเฟอร์เนี่ยถ้าสังเกตตัวอย่างนี้จะเห็นว่าทิมเบอร์เนี่ยจะติดตามจอร์ดี้ชูเทนของ PSV มาด้วยนะครับเพื่อบีบให้ชอเทนที่เป็นตัวลงมารับบอลเก็บบอลได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดูตัวอย่างนี้เห็นไหมมินเตเข้าไปบีบให้ดูชัดๆนะมินเตเข้าไปบีบไอ้นี่ลงมารับบอลดูปีกขวาเข้ามาบีบนะและดูไอตัวกองกลาง PSV นะจอร์ดี้ชูเทนที่พยายามจะรับบอลนะแล้วมันมีทิมเบอร์วิ่งตามมาด้วยเห็นไหมมาปิดไม่ให้รับบอลนะครับแล้วมินเตก็แย่งเลยแย่งบอลไปยิงได้มันต้องทำงานร่วมกันเป็นระบบนะสมมุติถ้าเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมันต้องมีอ่ะยกตัวอย่างถ้าเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยปีกขวาต้องเข้ามาบีบงี้มิดฟิลด์2ตัวถ้าเป็น 4-2-3-1 ตัวนึงก็เป็นตัวรับอีกตัวนึงอาจจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหมตัวที่จะขึ้นมาบีบสูงอ่ะตามไอตัวมิดฟิลด์ตัวต่ำของคู่ต่อสู้ที่เป็นตัวโฮบอลน่ะต้องเป็นแม็กอลิสเตอร์นะขึ้นมาบีบตรงนี้นะครับแล้วคนที่แย่งมายิงก็จะต้องเป็นซาร่า get ภาพไหมมันไม่ได้แบบวิ่งมั่วนะมันเป็นระบบของมันนะครับแท็กติกของสล็อตเนี่ยทีมต้องทำงานหนักทั้งเวลาที่มีบอลและไม่มีบอลนะครับแต่โครงสร้างการเล่นเกมรับและการ pressing เนี่ยเวลาเฟนูดเล่นเกมรับจะตั้ง shape เป็น 4-2-4 นะครับจะตั้ง shape เป็น 4-2-4 4-2-4 เนี่ยไอ้4ข้างหน้าเนี่ยสำคัญมากนะครับก็คือซานดิเอโก คิมิเนสกองหน้าปีก2ฝั่งใช่ไหมแล้วก็ผู้เล่นเบอร์10ที่ขยับขึ้นมาเป็นแนว4ข้างหน้านะครับจะเป็นคาวินสเตรงก็ได้หรือเป็นทิมเบอร์ก็ได้แล้วแต่สลับกันนะครับไอ้4คนนี้จะเป็นแกนหลักในการ pressing แดนหน้านะครับแนวหน้าและแนวต่อมาก็คือกองกลาง2คนนะครับที่จะต้องดันกันขึ้นมาเป็นตัวรับบอลสมมติไอ้4แดนหน้าเนี่ยขวาเป็นมินเตตรงกลางเป็นคีมิเนสกับสเตรงใช่ไหมทางซ้ายเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วเข้าไปเป็นเซตแรกเพื่อบีบอย่างลูกเมื่อกี้นะครับเข้าไปเป็นเซตแรกที่บีบพอบีบเสร็จปุ๊บมันก็จะต้องมีตัวของคู่ต่อสู้ที่ถอยลงมารับบอลเพื่อลงมารับบอลใช่ไหมกองกลาง2ตัวของเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นแมตต์เวเฟอร์หรือควินเทนทิมเบอร์ก็จะต้องตามขึ้นไปเหมือนกันเพื่อเก็บจังหวะ2เก็บบอลทะลักนี่คือสูตรการบีบของเฟยนูดนะครับอันนี้เจอเฮราเคสนะครับ1 2 3 4เห็นไหมมันขึ้นมาบีบ4ตัว1 2 3 4เป็นสูตรนะครับของเขา formation แบบนี้ทำให้เฟนูดเข้าถึงตัวคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากพวกเขาจะสามารถ pressing ตรงกลางหรือไป pressing ตรงปีกอย่างรวดเร็วและยังสามารถบล็อกกองกลางคู่ต่อสู้ไม่ให้รับบอลได้ง่ายๆนะครับสำคัญก็คือพอบีบแบบนี้มันจะบังคับให้คู่ต่อสู้จ่ายบอลยาวแล้วเฟนูดก็จะเอาบอลคืนมาอย่างง่ายดายให้เราดูเห็นไหมพอพวกนี้เลี้ยงขึ้นมาเนี่ย2ตัวนี้ก็จะบีบเข้าไปพอ2ตัวนี้บีบเข้าไปกลาง2ตัวขึ้นมาอีกถ้าจ่ายออกปีกไอ้นี่ก็จะเข้านี่เป็นสูตรการบีบของเฟนูดซึ่งใช้พลังงานมหาศาลนะครับสูตร formation แบบนี้ทำให้เฟนูดนะครับได้เปรียบ มากๆนะครับอันนี้จังหวะต่อมานะครับเวลาคู่ต่อสู้เตะออกมาจากประตูนะครับเมื่อกี้คือคู่ต่อสู้เวลาเซตเกมขึ้นมาได้ใช่ไหมอันนี้เวลาคู่ต่อสู้แบบสมมติบอลออกหลังคู่ต่อสู้จะเตะออกมาจากประตูนะครับเฟนูจะเริ่มต้น pressing ด้วยตัวผู้เล่น2คนที่อยู่ข้างหน้านะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเขาทำตลอดนะครับถ้าจากในรูปเนี่ยก็คือมินเตอีกแล้วปีกขวาอีกแล้วนะครับจะเข้าไปบีบไม่ให้จ่ายบอลเข้ากลางได้นะครับแล้วก็สูตรเหมือนเดิมคืออะไรเห็นใครวิ่งมาไกลๆนะครับนี่จริงๆตรงนี้มันจะเป็นกองกลางของเฮราเคสอาเมโลนะครับแต่มันหลุดจอไปทิมเบอร์ก็จะขึ้นมาเติมขึ้นมาคอยปิดไม่ให้จ่ายเข้ากลางได้เหมือนกันนะครับมันเป็นสูตรเลยที่ข้างบนเข้าเสร็จปุ๊บกลางตัวหนึ่งต้องเข้าตลอดนะครับเพื่อปิดกั้นแดนกลางอีกชั้นก็คือทิมเบอร์เป็นตัวปิดกั้นนะครับบีบให้คู่ต่อสู้จ่ายออกแบ็กนะครับพอจ่ายออกแบ็กเสร็จปุ๊บมินเตมก็จะเข้าไปแย่งตรงแบ็กต่ออีกทีมินเตเนี่ยนอกจากเข้านี้ต้องเข้าไปแย่งตรงแบ็กต่อด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวสำคัญมากนะครับเขาบอกว่าแน่นอนว่าการ press นี้ไม่เพียงแต่ใช้แนวรุกของเฟนูเท่านั้นนะครับพวกปีกกองกลางยังต้องช่วยกัน press ด้วยนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมระบบของสล็อตต้องใช้พลังงานเยอะมากแล้วก็ปีกเนี่ยมีความสำคัญมากทั้งรุกทั้งรับในเกมรับแดนบนปีกคือคนที่ทำงานหนักที่สุดในการบีบคู่ต่อสู้ในการสร้างสรรค์เกมรุกปีกคือตัวที่ทำงานที่สุดในการดึงตัวรับของคู่ต่อสู้ออกมานะครับเขาให้อิสระเต็มที่เพราะฉะนั้นปีกเนี่ยแม่งสำคัญสัตว์นะครับ เขาบอกว่าระบบของสล็อตเนี่ยผู้เล่นที่ทำงานหนักที่สุดก็คือปีกนอกจากจะ pressing แดนบนแล้วนะครับในการเล่นเกมรับแม่งยังต้องลงมาช่วยนะครับลงมาช่วยฟูลแบ็กในการเล่นเกมรับต่ออีกแม่งโหดชิบหายนะครับนึกภาพออกไหมเกมรุกปีกแม่งก็ต้องสร้างสรรค์ทุกอย่างดึงตัวประกบออกมานะครับไอ้มิดฟิลด์ตัวรุกไม่ค่อยทำเกมเท่าไหร่เป็นตัวสอดเข้าไปช่วยจ่ายเป็นทางเลือกรองนะครับหรือสอดเข้าไปทำประตูนะครับหรือไม่ก็ปีกก็จ่ายให้ศูนย์หน้าทำประตูเลยในเกมรับแดนบนปีกเป็นตัวแรกเป็นตัวหลักในการ press บอลหลุดมาข้างหลังปีกแม่งต้องลงมาช่วยแบ็กด้วยนะครับนี่คือระบบของอาร์เน่สล็อตนะครับอันนี้คือการเล่นเกมรับเนี่ยดูมินเตแม่งต้องลงมาไอ้เหี้ยไพเซาลงมานี่ปีกสองข้างนั่นนะลงมาเห็นไหมในทีมเฟนูดฤดูกาลนี้มินเตปีกขวาคือปีกที่ขยันที่สุดในการลงมาช่วยเกมรับนะครับแต่ถ้าเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยนี่คือคำถามว่าเขาจะแก้ยังไงนะเพราะโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยพลังงานน่าจะไม่ขนาดนี้แล้วอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดกันเลยนะครับผมเคยเกริ่นไว้แล้วว่ามันไม่สามารถเอามาหมดได้นะครับมีอยู่ทางเลือกก็มี1คุณขายซาร่าแล้วคุณก็ซื้อปีกใหม่ที่มันเข้าระบบสล็อต2นะครับคุณปรับระบบเพื่อซาร่าปีกขวาจะไม่ต้องลงมาช่วยมากได้ไหมมิดฟิลด์ถ่างออกไปช่วยเยอะหน่อยไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้าคุณจะซื้อความสามารถของซาร่าที่แน่นอนจำนวนประตูซาร่าก็ยังสุดยอดจำนวนแอสซิสต์ก็ยังสุดยอดถูกไหมถามว่ามันเป็นการแลกที่คุ้มไหมผมว่าก็คุ้มอยู่เพราะจำนวนประตูเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วฤดูกาลนี้ในลีกซาร่ายิง18แอสซิสต์10รวมทุกถ้วยยิง25แอสซิสต์14จะแลกกับการที่เฮ้ยซาร่าสักคนไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับแบบมินเตไหมผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่อาจจะพิจารณาได้เพราะถ้าเทียบกับประตูแอสซิสต์ที่เขาทำได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับอย่างที่บอกว่าเฟนูดเนี่ยมี Key man ในการขึ้นบอลในการเล่นเกมรับตำแหน่งมิดฟิลด์ที่สำคัญมากก็คือแมตต์เวฟเฟอร์นะครับมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติที่คุณสมบัติสามารถออกบอลได้ดีแก้ pressing ได้นะครับแล้วก็เล่นประสานกับปีกได้เพราะเขาต้องเป็นตัวจ่ายออกปีกนี่ก็คือแมตต์เวฟเฟอร์อย่างที่บอกทุกการขึ้นเกมเนี่ยมันคือบอลยาวจากกองหลังนะไอ้ตรงนี้มันไม่มีปัญหาแล้วมันใช้ฟานไดบอล ping defender ออกบอลได้อยู่แล้วแต่ตัวรับบอลต่ำที่ต้องเล่นเกมรับได้ดีนะครับเพราะอะไรเพราะไอ้กลางอีกคนเนี่ยมึงต้องเติมไปช่วยมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเบอร์10คู่นะครับและยังต้องสามารถแกะ pressing ซึ่งพรีเมียร์ลีก press โหดกว่าถูกไหมและยังจ่ายบอลประสานกับปีกได้นะครับจ่ายบอลออกข้างให้ปีกทำเกมได้ซึ่งเป็นอาวุธหลักของสล็อตเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องหาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นระบบสล็อตเนี่ยปีกขวากับมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยมีปัญหานะครับหากมีคุณนักเตะที่มีคุณสมบัติแบบเวเฟอร์ที่ลิเวอร์พูลนะมันจะทำให้การ transition บอลง่ายขึ้นนะครับสำหรับระบบของสล็อตถ้าดูจากตัวเลือกแล้วเรามาดูทีละตัวเลือกนะครับกองกลางวาตารุเอนโดนะครับเล่นเกมรับพอได้แต่การออกบอลและการแก้ press เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับถูกไหมหากใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำหน้าที่ตรงแมตต์เวเฟอร์เนี่ยเรื่องการออกบอลไม่มีปัญหานะครับแต่เขาจะต้องยืนรับตัวเดียวนะเพราะว่าคู่ขามันต้องขึ้นไปเป็นเบอร์10คู่นะครับก็ต้องดูว่ามันจะมีการเสริมทัพหรือ modify ไหมเอานักเตะคนไหนมาเล่นในตำแหน่งนี้นะครับอีกปัญหาหนึ่งก็คือทางปีกขวานี่แหละนะครับทางซ้ายเนี่ยโคดี้กักโปดิโก้โจต้าหลุยดีอาร์เนี่ยมันสามารถเล่นได้แล้วพลังงานเหลือลงมาช่วยเกมรับได้แล้วก็สร้างสรรค์เกมรุกได้อยู่แล้วนะครับแต่ทางขวาเนี่ยโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยอาจจะต้องปรับบทบาทหนักขึ้นนะครับในการลงมาช่วยเกมรับวิ่งขึ้นวิ่งลงมากขึ้นหรืออาจจะต้องยอมยืดหยุ่นตรงซาร่านะครับแล้วปรับให้ตัวอื่นมาช่วยเกมรับแทนนะครับหรือไม่อีกทางเลือกนึงก็คือขายซาร่าแล้วซื้อปีกที่เข้าระบบสล็อตมาแทนซึ่งถ้ามุมมองผมไม่คิดว่าเขาจะขายซาร่าแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณเป็นกุนซือที่ไม่ใช่ตัวเลือกแรกเข้ามาแล้วแฟนลิเวอร์พูลยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ถ้าคุณมาขายนักเตะเบอร์หนึ่งของทีมออกไปนะครับอยู่ยากมีกระแสแฟนบอลต้านทานแน่นอนนะครับมันก็อยู่ที่ว่าเขาจะปรับซาร่าให้เล่นแบบมินเตไหม press หนักแดนบนลงมาช่วยเกมรับสร้างสรรค์เกมซาร่าเนี่ยสบายอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือจะยอมปรับระบบตรงนี้เพื่อซาร่านะครับส่วนจุดอื่นทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะเล่นได้หมดเลยนะครับคุณสมบัติแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยใช่เลยนะครับไอที่เขาใช้กรีซุยด้ากับควีลิชี่ฮาร์ดมันเล่นเนี่ยแม่งเหมือนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับโรเบอร์สันเลยนะครับระบบสล็อตเนี่ยจะ perfect มากสำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนในการเล่น invert เลยนะครับสามารถเติมขึ้นมาเป็นกองกลางได้อย่างอิสระนะครับเผลอๆชอบด้วยนะครับอาร์โนส่วนแบ็คซ้ายก็อย่างที่บอกนะควีลิชี่ฮาร์ดมันกับโรเบอร์สันเนี่ยแม่งก็เหมือนกันกองหลังก็ไม่มีปัญหากองหลังที่เป็น ball playing defender ฟานไดเล่นได้อยู่แล้วใช่ไหมตรงดาวิดฮันโก้นะครับส่วนคู่ขายตัวเป็นโกนาเต้ก็โอเคไม่ติดนะครับก็เล่นได้เป็นตัวแข็งแกร่งใช่ไหมครับกองกลางเนี่ยไอ้ตำแหน่งของควินเทนทิมเบอร์ที่มันต้องขึ้นไปเป็นเบอร์10คู่เนี่ยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือฮาวิเอเลียตเล่นได้สบายจ่ายบอลดีอยู่แล้ว นะครับเติมเกมลุกก็ดีอยู่แล้ว2คนนี้ยิงไกลดีใช่ไหมแต่อาจจะต้องทำงานหนักขึ้นในการช่วยบีบข้างบนหน่อยนึงนะครับไม่ให้บีบข้างบนหรอกเป็นตัวอ่านเกมแล้วรอดักทางหลังจากไอ้พวกแนวบนบีบแล้วซึ่งผมว่ามันก็ปกติเขาก็ทำกันบ้างอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเลียหรือแม็กลิสเตอร์มันไม่ต้องปรับอะไรมากส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกโดมินิกสบอสโซไลเล่นได้สบายถูกไหมเพราะเคยเล่นอยู่แล้วสมัยไลป์ซิกไม่มีปัญหาโจทย์คือปีกขวากับมิดฟิลด์ตัวรับนี่แหละนะครับว่าจะทำยังไงอันนี้ในภาพเขาเอาแมตต์เวฟเฟอร์มาเลยนะครับจบแต่ส่วนตัวผมว่าแมตต์เวฟเฟอร์แม่งยังชั้นไม่ถึงนะครับเล่นพรีเมียร์ลีกจะลองก็ได้นะแต่ถ้าให้ perfect มันต้องซื้อมิดฟิลด์ที่มีคุณสมบัติแบบแมตต์เวฟเฟอร์แต่ว่าเป็นนักเตะระดับสูงเข้ามานะครับแต่เล่นได้แบบคือทักษะแบบแมตต์เวฟเฟอร์ get ไหมซึ่ง <laughs> เอาฟอร์มนะเวลานี้มันคือมอยไกเซโดเลยนะดูเชลซีมอยไกเซโดล่าสุดดิโอ้โหแม่งใช่เลยนะครับเล่นเกมรับคนเดียวนะครับใครดูผมไลฟ์หลังเกมเนี่ยล่าสุดเชลซีแม่งขึ้นไปทั้งแผงเหลือไกเซโดหน้าแผงหลังตัวเดียวมี invert ช่วยอีกตัวคือคูคูเรย่าใช่ไหมเสร็จปุ๊บแม่งตัดบอลได้ปุ๊บแม่งจ่ายออกปีกได้เลยนะครับไกเซโดจ่ายออกตรงกลางก็ได้พาเมอร์ก็ได้จ่ายออกปีกไปไอ้นี่ก็ได้นะครับมาดูเอเก้ก็ได้ใช่ไหมปีกขวาเนี่ยก็เป็นคำถามแล้วว่าจะยังไงจะ modify ยังไงนะครับอันนี้คือแท็กติกของอาร์เน่ สล็อต